นอกจากทุกคนจะไม่รู้มาก่อนว่าจะได้เจอกับตุ้ยแล้ว ทุกคนยังไม่รู้ว่าวันนี้จะมีการให้คะแนนจากตุ้ยอีกด้วย พวกเธอรู้แค่ว่าจะมาสนุกและลุยกิจกรรม adventure เท่านั้น
อย่าหันมานะ สำหรับคนที่มีไฟ อยู่ในเทียนข้างหลัง คนนั้นถือว่าได้สี่แต้มนะฮะ สามสองหนึ่ง เย้ตบมือเพื่อนหน่อย ฉะนั้นวันนี้ในหนึ่งวันที่พี่ให้คะแนนกับแอนนาสี่แต้มคนเดียวเนี่ย อ่ามันก็จะมีเหตุผลในตัวมันพี่ขอไล่ไปเลยดีกว่ากับตัวไม้เนี่ยวันนี้อย่างที่พี่บอกว่าพี่ประทับใจทุกคนตรงที่ว่าทุกคนมีมีดีในตัวเองเริ่มจากไม้เลยดีกว่าพี่ประทับใจตรงที่ ผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่เขาจะห่วงสวยพี่มีความรู้สึกว่ารั่วมากซึ่งแบบว่าเป็นพี่พี่อายนะเออกับคนเขากำลังสัมมนาอยู่พี่อาจจะพูดเปิดให้แต่เอาขึ้นมาจริงๆพี่นั่งขำท้องกิ้งอยู่เก้าอี้นะซึ่งแบบเขาโอเคตรงนี้ ส่วนนินนินวันนี้ ได้รับโจทย์ตรงที่ร้องเพลงคู่ใช่ไหมอาจจะดูตื่นเต้นไปหน่อยแต่ด้วยความที่มีความใสๆในตัวเองอ่ะอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะคุยกับพี่เขาก็ดูมีความเป็นกันเองกับ ครั้งแรกที่ได้เจอกันเหมือนกับหนูได้เจอกับพี่อย่างเงี้ยก็มีความเป็นกันเองซึ่งกันและกันแต่กับพี่คนนั้นน่ะซึ่งเขาออกจะดูเขินๆนิดๆด้วยซ้ำแต่ก็ยังอุตส่าห์จะชวนเต้นกันส่วน น้องเติ้ล โบลิ่งใช่ไหมเป็นผู้หญิงหมวยคนหนึ่งที่มีที่มีอัธยาศัยที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ดีกับความตั้งใจที่จะโยนโบลิ่งแค่หกพินให้มันลงเนี่ย ดูเธอรู้สึกมุ่งมั่นแล้วก็เครียดกับ กับไอ้แค่โยนพินหกอันนี้ให้ลงเนี่ย ทำไมไม่ได้วะอะไรอย่างนี้ซึ่งแบบส่วนตัวพี่พี่เป็นเป็นอะไรที่มันมีความมุ่งมั่นคล้ายๆกันส่วนส่วนน้องเยล เยลนี่เขามีความเขินในในในตัวเองแต่ด้วยความเขินก็จะมีความพยายามทำนู่นทำนี่ออกมาให้มันดูดีที่สุดแต่คุณจะเอาความเขินอ่ะมาใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเยลมีตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยสำหรับนาเนี่ยไอความที่ความกลัวความจุดพีคของตัวเองความกลัวสุดๆสุดๆสุดๆอ่ะมันจะมีความกล้าอยู่เบื้องลึกอ่ะซึ่งแอนนาหยิบมันออกมาใช้ไงเออซึ่งมันมันโอเคตรงเนี้ยสำหรับพี่แล้วพี่มองว่า มันไม่ลงมาแน่ๆอารมณ์นั้นอ่ะก็ยืนรอเตรียมเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วสุดท้ายแวบเดียววืดลงมากับไอ้แค่บอกว่าหอมแก้มพี่ตุ้ย อะไรอย่างนั้นไปซึ่งแบบก็เป็นความตลกโปกฮาน่ารักกุ๊กกิ๊กกันไป ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้ทุกคนน่ะตั้งใจแล้วก็ เจ๋งอ่ะผมชอบทุกคนเลยนะที่แบบว่ามีความตั้งใจและมุ่งมั่นผมมั่นใจว่าถ้าเกิดออกไปจากตรงนี้หกสัปดาห์ ทุกคนต้องมีอะไรในชีวิตเกิดขึ้นมาจากความตั้งใจของทุกๆคนแน่ๆอะไรเงี้ยดีใจที่ได้เจอกันวันนี้แอนนาในฐานะที่น้องแอนถูกเลือก รู้สึกยังไงเอางี้ดีกว่าว่าวันนี้คิดยังไงกับทุกอย่างวันนี้ที่เกิดขึ้น
ก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะมีการให้คะแนนใช่ป่ะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดได้สี่คงไม่ใช่ตัวเองแน่
อืม
เพราะว่าเพื่อนๆเขาทำกิจกรรมทุกอย่างครบ และซึ่งตัวเองก็ได้ทำได้แค่อย่างเดียว
อืมฮึ
อย่างเดียวจริง ๆ แล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสดนะ ตรงนั้นคือโอเคว่ามันเหมือนแบบมีแรงบันดาลใจว่าเราต้องทำให้ได้แล้วพี่ตุ้ยเองก็เป็นไอดอลด้วย
โอ้ยสาธุ
ในเรื่องการวางตัว ค่ะ ก็เลยคิดว่า รู้สึกเป็นเกียรติมากที่พี่ตุ้ยให้สี่คะแนน
รางวัลที่ได้นอกเหนือจากคะแนนที่ได้กันไปทุกคนแล้วอย่างนี้นะ พี่มีรางวัลที่สุดพิเศษพี่ว่าน้องๆน่าจะตั้งใจกันอยู่มั้ง กับการไป <laughs> ไปดูคอนเสิร์ต Six in the City <laughs> โอ้โห ผมดีใจที่ทุกคนเซอร์ไพรส์ พี่เชื่อว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้อาจจะเป็นเคยไปดูคอนเสิร์ตที่ที่เออที่ไหนกันมาบ้างวะ ไม่เคยเลยใช่ไหม เพราะว่ามันจะดีกับตัวเองมากเลยถ้าเกิดเราได้ไปดูคอนเสิร์ตเหล่าศิลปินที่เคยผ่านเวทีมาบ้างแล้วอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นน้องพัชชานู่นนี่หรือปุยฝ้ายมันจะดีมากกับการที่หนูจะได้ขึ้นคอนเสิร์ต week สุดท้ายใช่ไหมที่หนูต้องขึ้นร้องเพลงมันเพราะว่าพี่ก็เก็บประสบการณ์จากตรงนี้เอาเวลาพี่ไปเจอแบบว่าใครร้องเพลงที่ไหนอะไรเงี้ยพี่ก็จะเก็บมาแล้วพี่ก็มาใช้บนเวทีอะไรเงี้ย ขอให้มีความสุขกับดูการดูคอนเสิร์ตขอบคุณทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อุตส่าห์สละเวลา
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณมากครับ เย้